ဩစိုးခလေတဝဒမမာန ्यो ကေပုဗ္ဗရတကတခေပုဗ္ဗရတနာတာဖောက်လိကရေမြောကိုဒီကွာတက်ကေကဲတัวໃຫຍ່နေတည်ညီညာနေဩစိုးဩခလေကြီးဟာဖိုသိလိတဲ့เออတာမန ्यू ကေတော့အသာတော့တမသာအသာတော့ပေါကင်လူဒီလေ ดอตั้เลชูเมนางใประตมืลาออดิยาพระพอต่ออดิยาไม่พระพ่อต่อหลกูดิอานอเกิดได้ป็มิสมอกแกเจนหนอโเลมุนุโเลมุทอโบเลกลิติโพเลกลิโซกว่าเราป็กอนอเป็มิสรหนาเราป็นสักเลเป็นมิปากย์อเราเป็นมิสรหนาเราป็นสะลปูอูาป็กคป็นาอปูอดีสโก ปต่พอฮอกวอดีคนนี้ดอดีเปมกอดตกาเลโอเนตะกัรเปลาละตะกัรเปสนนะตะการปเวคลัวเวดเดเน่กกุกเลสเท้าบเตสกออนลสกตากีตาบ้เมอาเล่ลบาศตากิตาบาเอเลีบาลเน่บัสโซลอิสัตีบัสโซลกิสิัโดสโซเนดอปบปกลีเวอินเน่ลูบาตะกีุตาโพสโซเนบัสโซลเนดอ ตัูตาพอกีสิพนลแกนานีญาอีเนตามาซาดบเวปกพอตะกลเนตชอบีชบเปาลีนาต่ชอบีชอบเบอร์ปาลีดอตัดูโอเวดะนาคือกอกือเดี๋ยวเวลาไปเกคือต่ละคืเนนาเนเนเกด้วกนเนเกคืล้เนเกพอยเนเกคืลจ้อคนเนคืไว้เนนอดากา เดปลเรเจอิือนี่กวนนี่จะกรทอีกทตสานจุเน่เวนกูสือผนี่อดีดอสือผเนบัตปุยอบัตเลชาอบัตพนนีนันักลิกๆนะปะขมยปากายนี่ฮิปฮปคดูเนีอุปเลสวอตเปลนอุเลโอเคอเกาลสวอตเปลาลูพอกดอสวอปามาแคกูวัเลชาอดีเนลากวนโอมานะวเลชเลทุเาอเลชอกลาดินโอเวะ อาคนน่เปวปากินยาตกนนี่ปาบารีสกุล้วตลกุเนี่ยเว้ในปปาล็กกบูจะตชกบล้อาคนนี่เนปวอนี่ปาดลาสาระอีเคเนี่ยจะตัลสกิเยปูเนี่ยจันาทรามาะนฮูรตาดูดูแกรเขียนะไรเขียนดีโอซิพันเี่ยดูดป้านตลาตลาเนี่ยตาดูปูรอตนก่ยจเลัชุบโคลนฮะ တပလောလောတပလောလောနဲ့တကက်လာကရလာမဲ့ဖီယောနေပီယောနေစီရာစေကလူရတာနဲ့ငါကတချိမလက်တပလောလောနဲ့တန်းနေစီကအဘချေနော်တပလောလောနဲ့ဒါအစီကချာဝချေဝဒီနေငါ့အေအေတပူပွေနေရတာတရားနေလားနော်သိကေးရပုန်နေပီယောစီကလုံးဩရဒေါလူတွေတပူပွေကီတလရဒီပါမနေနဲ့ခက်ကေပပူကမန်မောကတတိယလန်ပန်နေအဝစီဟထောတော့နော်မပွေကိဝဲဒအစီ อันีบางคุยนี่ล่ะไม่ชม่้าเก็บเบหน้าหน้าเตวันนี่เลยเออยดีย่มาตัดตลลยก็มากว่าว่ายก็มาตัดตอลโลล่ะเออย่าดียี่ก็โอาละน้ดีสตสตสต้ขายดีย่ก็เอาลเกตล่ะมากดีมากดาพสเลยบินลอตกะกิจการกกหเลวเล่ เอม่กดีมาได้ปัันเาตรล้ยกนเตดินะคเองเราัจจัชีวิตเาล่าปัจิเาห้าว่นปัฮาุบนเราปัจจิบนคนี่ว่าชวเลอะตะเคาห์ากอสิตเนี่ยไวารบลนเ่พลูรลนี่ยดอตะอเนี่ดเรต็นน่วยเนี่ยอาไวพลูรบลัเตะพลูรบลันเตแต่ละบัดดเจอเรอนนี้อาไม่วาวนก็ลาจเนมีทีเวลสี่สิ่พันเลยเอาไว้ม่ักบักดุเกเวนี่เกิสิ่ันนี အဲ့နိဘသညာလေစီခွေနေတယ်ပဲလတ်တယ်နေစစ်ပါး30ပါးစသလုံးလတ်တယ်စစ်ပါးခုံးနေအတခလွယ်ပါမောအခုနေပါကျော်လည်းနိကေခေလီမတဏိညာရင်နေတပ ەتی နာပါခုစီယောနေတယ်ပပွားကညောတကလီဤနေနော်ပတက်လက်ထော့လက်ထော့အိုထဲလေထဲလေပတက်စညာအိုထဲလေထဲလေနော်ပတကုပကုသေးအိုထဲလေတဲလေပချီအိုပကလို့ထဲလေထဲလေနေ လပိယမဆူရအခောင်းပတမီတနနမီဘာနဘပါပညာဘပါပန္နလပစဒိနီလာပိယမဆူရနမေအိုဒါဖလာနမေအေအောနမေတောဒကလိနမေအေအောနမေတောဒကလိပိယမဆူရဘနအကေနာအကကကပတရနာအေမာဒီအမာဒီနမေဟီဟေဘအလကေဟကူဖလာနမေတူလလကေနအာအဝဲနံတဲ့တာကေကောရောပါ နော်ပြဒနာတို့နော်ဒမီပါနမ်ပါစဲနော်စဲနမ်ပါစဲရောစီလာဝဲနဲဘစအနမီမချေအလီဘလာရဲနမီမှာအမသော်လီဘလာလီတန်လဲချဘကဘုန်းနေလဲမှာတော့ဘလာနဝဲကွမ်းတော့လားနော်လကီနန်လဲနေအဘဝင်လားအဘဝင်ချဘကဘိုလူးလားချဘကဘိုလူးလားတဲ့ဩဒကုညာဒီဟဲဝလပေါ်ကညော်ကလာတော့နော်ဘပကလီကညဖစတိကီယဲမှုကပတဲ့နေဘနဟောရအာအဘဒီဖန်နဲဩတာမတာခွတီဘကဘကဥရအာရောအာရောနော် ทีบกบอสีพันเนตีระเนอร์กีเนบัตูระแลที่บกบอสีพันเนตีระเนอกระนาบุบะกีจัดสุขล่ะบจ้าเฮเนอไม่เนอร์กีแลทีบกอสีพันอินเนแล้วจักรวาลกี้แล้วปลีบะเวลาสุขล่ะบจ้าเฮเนผัดอุะแล้วตละปรกันละปลีบะลิขิน่ะครับเราเดตีระตั้งคดายาละเกิดตัวเวมิกิเก็บที่น้ำพามิกิที่ตั้งคดายาูกบ้านเนละตีละแต่ลิขิตน่ะเนี่ยตีละเนี่ยก็ลิล่ะ Allah pli bila pou fè la Allah pli la pou mete la la pwoblèm la pwòlò amèt la hejou playe younè tou lò la pa pa pliò ba konnanè nakinè boka pa se pa ke yo do konnanè ka pa se pa ke pa la tèlè pou pli la ta mete ta pou di ba la mete ta wòl la chiplà e la char kai nè ay margi as la mam papa di ti pe ba nakè la chan ne pa owe ba fòkò powe ba klòwe no la chan ne ki ki gèlè sù lesana no นี่มีคนละนอเกว่ดินละมาบูนเอา้ซากิมานพอดเนีบ้าเออดินี่สรตาจูตาปลาดิ่พเนออคเนี่นัวปะกญพิพเนีูดบชลต่กมีกาตอู่ดีดอเคสกีเยเนี่ดีอพบอเนี่ยชิพลาดูบ้ามีดูบ้าน้ออาเวตาที่ตาปญตาตัวตาพี่ตาม่ดอกตาชอลาเวเนี่ยมีเล็ดที่เล่แมวดีเลยดอกกุกเลสเวดดีเลยเนี่ยพูกินะปทน่าพามีมีา နော်အဝယ်ဒီဒီခေါ်နာကတော့လဲလဲဝဲလေးဝဝ။ဟဲလမလာဦးရဘကတူလဲလဲမရမုန်ဘကတူလဲလဲဒီတော့ဝဲရဘကတူအတားနဲ့လဲတလာဘူလာလာနေဘဘကတူလာနာနော်။အဝယ်ဟာကြီးစိနောဘူလာရ။လက်စကီးရဲ့နေပတဲလီနော်ဘကညှို့ဖူးစစ်ပန်းနေ။ယတိလက်ပွားချော်တိခါဝတ်စ်ပန်းနေအာမ။မိမိလက်တော့ပခုစစ်ပန်းနေဟာကနာပျောတာကဆော့ဟာကနာယောတာကဆော့။ဟာကနာဘာအေလိုဒါနာကဆော့ပကနာမူမှာမိမိတိဘကပေါ်နေ။ เมื่อเวลากนั้เวลาเรดิโอดอยู่รอดีมะละจัลออมยมละละตวนตัเสกีเลเล่ละแล้ตัรดิโอประตอพูเนี่มัเนี่ลตัลปะตทอระนตกูบักกุเซอตั้อานาฮูลอะไรทอว่ารากอดเจปอย่างอาวิธพัฒานี่ยเออเอาเลเวที่สองคำวอาสิสต็มตะาข้านะดิสซิสรนนะโปรแกรมเาวซิสเต็มวันเรีคอปจเี่ยเดต้าเดต้าอูเนี่ยไงละมาเจอแลปุแลเนี่ย นี่ยโปรแกรมนอตขาวาวาวบาเรนเนี่ยรียกบลาอันนี้เนี่ยเกิดระบบต่างๆนี่ดีนะส่วนเนี่ยพี่สิเนี่เราคนน่าเข็ดดูพอลสิขีเย็บนี่มาเวลาสิสต์เต็มท์ค่ะเอาไว้มาๆมาทุลับมีหูด์อปัวตเนี่เราบลาดีมาลีสุขุกดูกางเกะป๊อปเลดูเทรลีเอาไว้ดีสักแค่หนึ่งเนี่ยมีมาเวล่ามีนักบลาเนี่เราปากตัวตาเปิดเดี๋ยวเราดุกเลยสีฮ่ามีปากตัวตาเปิดอะปุ๊ตอนนี้อดีตเนี่ยเป็ดูสิบปานนี้แบบบัวเซกิตาพอลสิเนี่ยมาดนีสบูด တလတ်တဲ့ရတောလိုနေပတ်တော့နဲ့ပီးစကြည့်စမူတို့ပီးစတဲ့နေပါမဟာကပတတိလီတဲ့လားစကိရဲ့ဘူးနေတေဝရလက်လီတဲ့ပွင့်နေတေတေဖူဖူနာထေလာကွေတတူလိုဝဲရခတီရဲ့လေးပါတတူလိုဝဲရကော့စုလေးပါနေလဲအဝဲနေကိဘဒုတ်ကိမရကလာကပေါ်လဲချမူကမပေါ်လတော့ကော့စုလေးနေမရကလဲပစကိရဲ့ဘိုးဒီပန်လဲသီကွာဒီသုလကောမလာလဲလကော့တဆေဘလီတာဆေဘလင်ဘောပလဲဘောလကော့စုလေးလာတဲ့လကော့တဆေဘလင်ထီရုန်ကောရောနကော့ဆေဘလီရော นกอสุรีโรมัอนกะกินอต้าเซบลีเลยเนาะถทากอสุรีตัเบีอมาลีเนี่ตองเป็นสนาท้ออากลุกลืมยามโนอต้าที่ตาตะนับเปิ่ตั้น้าหูนาเหตุทว้ลกามีงามโยเลยอตาชกมือเด็ดดีสบะตาพิราบเด็ดดีสวะปกเนีมยล้อมือลอพะตาชโมก็มาล้อนีเลยที่เขามาล่อตาล้อมือล่อพะกลุ่มโพจีโพคนเนี่ยล้อมือล่อพะคนในปวบากย้อนในปวบพามือ တက္ကမီကမီလောပါဒရကဘာနေပေတဲလိဘကညောင်းနေကုညာဒီလဲအန်ဂျူဂျီသူနည်းနေနေဝဲနာကတော်ကျလောပါစုရတော်တာနစုတော်ဘဲမဟာရလားလောပါလီတော့နည်းနေစုတော်တော့တကတော်ကလူတော်သော်ဖူဒီကြာပေဂျိုးနေပေစညာတတလဲအန်ဂျူဂျီနတလာတလာနစုရချိနေကွက်ကွက်ယျရှိယျရှိတို့နေဘချေးရနော်ချိစိပတ်နည်းစုဝကြလေနော်ချိဝစိပတ်နည်းလယ်ပဲလေအဝနေသရာဆန်ဆာတဲလောဝနေငနပ်ဘောလာဝနေ เสีานีนะจีีพันหรตเรมืาปะตาที่ดีสบดดิ้นนี่รอเคียอยู่นาเกเนตารมุลาล้ข้อทีเนเกลาตาดินี่กลัเจียาล็บปัสพ่อเเนีกอบาอบาลานี่ยต่ตู้ดาแหตาบัมดคนแลืต่เเชือกหว้ปุริมรเนอะไรล่ากลัจีวยหรมอะแล้วต่เพิเชือกหว้ปุริมรกเตนะปัุปตวะเกโดบาษาอังกนเนี่ตุนาตุพดาเนี่ยปัสพ่อเเนี่ choku mod ke nese chin Nando ma ata omunne ba o nalo Ola nakhona dipane e kho othe tauta la wobene a e me taọọ A konne lata ami pue pa pozpane a su ha saha go aù diwe sa diwa su sal le ku we Ta ta pota sugo tabba a tapita ma pa tewilo pa te gw wa o do do. เนี่ยจุศักดิ์ตอนนี้ครบรุ่นแล้วปะดูมีกี่ครบรุ่นแล้วคนหน้าดีป่ะมีกี่เนาะฉะบุญเนี่ยจิปปะฉิกาทะบุญเนี่ยจิปปะเวลาคนหน้าดูเนี่ยเลดอลปุลาลานิจีเลเลลาคนหน้าดีในสิบ่ะอันเนี่ยบะมิเตลม่าออตะเปชัยรักณาวัฏตม์บาตะตมนุลับบาโคทีมะบาออตะเปชัย มีแต่เรากดดูล่ะเนี่ยเลีนี่สก่งที่เราขายสิ่งทาพัลเล่กอลามแม็กตัมก็ติมแม่เราผัท็อปี่ห้อลูกลูนี่เล็ดต่อไปเนี่ยตัวเล็ดอัตราเนี่ยมีแต่เรากดดูล่นเนี่ยสกี่ยืดูเกไปบ่าวเอร่ามีเดอะเวกชั่เซเบนเนี่ยเนืเอาเนื้อลูซโซก็ช้าด้วยลูกก็ช้าเดอะบุสซก็ช้านี่ตักผื่อนเดตัวเราระดเออดิเนเออคนนี้เดอะเพื่อสนานอวัยวะมีเดอะกระลึกกระลึกเป็นหูบ่าวเอร่าตาคีท๊อบ มิมิลัสกีเยนอนนปาดีตาก็สอดีปเนาหูบเตเวบาบาขาดอ่ที่กอบูิาบาบาต่างมาอมาซอมาตัชอสินี้เลาก็น้าเตวบูไวเลต่าตากสอดีปานนี่นกที่บกอบูอันเนี่ยเอ้เวลานั่ฮิบกอบูปาเกลก็มีนี่เดนไม่ร้านนาฮุนนั่นันลัก็ตียาบาพอให้กิทอดกเออลนยักกี้เยุ่นุก็ละที่อันนีเพชรากีเตกีเลนี่ปาดีอ่ะเลี้ยดิบันนี่ลาบอวา <laughs> ไปไม่น่าฮูคนหลกกลเออปากคู่ทูเดียด่ะนแหลสระอาว้ในปอลูเซนทวเอาไว้ในสระจอลูนะเตลเวราแล้วคลกตามือตาคือว่าเปอเลเชนนนอแล้คิเสียแเปอเลเชนนนอเนี่ยเอาไว้เตลเราล้บานนู่คนเลยเน่ตาอุศะเก๋ๆแล้คู่หลกคูลกกลูเนีที่กลดินไปเนี่ยนออดเีลบาเดี๋ยว ਠੀਕ ਲੋਦੀਰ ਪਾਇਨੇ ਜੁਆਲੋ ਬੈਰਾਨੇ ਉਹ ਕੁਰਾ ਚੀਓ ਪਲਲੀ ਤੇ ਬੜਾ ਮਿਆ ਪੋਦੀਰ ਪਾ ਮਾ ਉਹ ਠੀਕਲਾ ਉਹ ਬੇਟਸ ਨੀ ਲਬਾ ਬਲਾਨੇ ਨੇ ਬਾਗਨ ño ਫੋ ਹਕੋ ਬੋਨਾਕਨ ਅਵੈ ਕਬੂਲਾ ਆ ਠੀਕੀਰ ਪਾਇਨੇ ਕੇਰ ਟੇਲੀਏ ਤਾਦਾ ਅਵੈ ਹੋ ਲੋਕ ਲੋ ਤੇ ਮੇ ਸੁਮੈ ਕਲੋਬ ਆ ਲਿਆਕਰ ਲੱਕੀਏ ਪੀਨੇ ਲਸਕੇ ਨੀ ਦੇ ਕਪਾਨੇ ਨਾਂ ਕੀ ਤੁਮੀ ਹੈ ਲੋ ਅਵੈ ਠੀਪੂ ਨੇ ਤੇ ਆ ਠੀਪੂ ਜੂਨੇ ਤਤਪੂ ਨੇ ਨੋ ਆਲੋ ਰੇ ਮੂਦਨੀ ਨ ਬਾਰ ਤੇ ਤਾ ਬੂਲੇ ਮੇ ਅਨਾਂ ਕੀ ਤੁਮੀ ਹੋਲੇ ਤਦ ਦੇ ਕਾਪੋ ਨੇ ਨੋ အဝါတဲ့မနဲ့အဝါတဲ့စ ोटा ဆတ်တကပေါ်ကပေါ်ဘလဘလလိုစနေဝဒါမတလပညမစောရကီပင်းနေငါကင်းနေအဝဲနေလောဂဒိသောအတူမူအတဖိတာမရတ္ထိချာတာမဟာရအဟိုနေနေပအီလောသာဒူးလောသာယောလောသာနေကီပင်းနေဘုဒ္တိကင်းနေပတဲရဲတော့ပတဲနေမာတနီနော့တ္တခရိဘနံပါတ်80ကျော့ပါလေလေလားမူသာထောပွေလာလေလေလားကောစုလီတပိဟောနေစာဟေးဝဲဒါလဲကျောတူတူလိုပဲနော့ရကိဘနာ စကင်နွ you know Now, so okay. being, so ေကနေကော့ဆူလေတူလိုပါစကိလူနဲ့နော်အိုရဖိနေနဲ့ခဲပွားနာကိုညာလောက်ကကြေဘောနော်တသဘီသဘူတွေပါနေတဲ့ကိုညာလောက်ကကြေဘောချုံမြညတဲ့နီးဒီပတိရဘာမေကချူတော့ဟာမေကကြလာဟာမေခုခုကိုဖိုရကရီတေဘာဘာနော်မဆန်နာကေလေပွားကဒါကေတောက်ဝတ်စာလကတော်နာရီကေဝနတဲ့စကိလူနဲ့စကိယခိကီယောနေမသာလေအဝနေလောက်ကသူကြီးကြေဘောနော်ဘကာဒါတသဘီသဘူကနေခဲခဲတဲ့ကီသဘီသဘူတော့ကလည်းစကင်နွေ นกี้ีสิบอกดากิเลสกีคือนอารอกดากิออคนเนี่ยปะเวปกี้ปะพอเตเนี่ปะกัจจพลานีนปะทุยจีรกดาพี่าราดปะนพอเตเนี่ยคือลิบลปะพอเตดาอะทุกเลือนละกีขอดีตเือนละก็ตอเบิดะเบิดคืลิมือใหเมเมนกเลปอจีจิอเมเมท่ออเมเมหลอกเจ้หลอกัวไเมเล็ลอกัวหลเนี่ลหลอดเต็มาบตาทุ่มวันนี่ลหลอดกูวะ मिन मिनकली चौक विले हा फटेरोल नरगाले बारे बणाय तोलो टे खब्यो पटेरा ने खेय न्यू गरो मुपवा ने आगे पलेगी अपर रास्ते पलेप टोक रूम में ओके पले ओके ने अपहु ओली तिपा मीर क्लब लुवा देना अपरारसिन औरगा मा मिया वाजल ना अवे ने खुना न सबे म गने सया गना ना सादमी म गने मीबा गना मपा ने पोमी दगे बा मपा ने เด็กเล็กี média, ่วันเนี่ยบาวสร้านี่เออดีเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะแต่พี่เนี่ยผาดออดบลูมีลักษณะสกิเย่พวกเนี่ยพวกที่ทวตรีพวกทศดรากนะเกลี้ยงสกิคีบนะเกนเนี่ยพวกที่สกอตต์น้องนะพวกสกิคีนี่เราดูเย่ปวกที่สกอตเนี่ยนะเราหัวด้านเนี่ยมาบ้านเลยต่คนน่าตามาเลยเอาสิคมาเวลานี่เนี่ยมีลตเตอร์เวสิปัตย์ยังลาวนาเกี่ตัวทูบาราเลยพอเตาดูนี่ตัวทูบาราบ้านับว่าสกิวลาปัตุบาราลานับพัลเลอร์อาเบะทูบาราเกนเน ata sida ko tone di do tu ba we so ne te we ba te we ba no la ta ta ko bu ne ne si kwa si ki ne no su ko klo he ne a po ra si no wa te te da po ra ko ba la te na na ne ata si nya o li di ki na te we te mu ba mo ne ko la ne su ko he na ki ne le bu ne a si ki ko o na ke a we po ra di do pe ne ne နော်ဘာပပလေ so, ာဘတ်သွားကြည့်ကုနာဒီရပိုင်းတော့အဝစီဖာနေအထူး record တွေဒီကဆူတော့ပဲမာတော့ပဲဒီရေးမောပေဟကြီးဘာမောဦးကလဲဆမနာကိမီပုံကဆာလတီ record တွေခေခဲလို့ဒီ negligence tanı nuisible na ခွန်မျိုးပဲလည်းနေပဲတော့တရားနဲ့ခေါမင်းဟာ negligence tanı nuisible ဆူလို့ဆစ်စစ်ကောနင်း nuisible တို့တော့တို့တော့ရေရရဆူတော့အစားတော့အစားပြလာတော့တို့တော့လည်းလို့နင်း nuisible လောရတ်ပါဘတ်တော့ကြီးရ โอ้เราบกูเรุยอน่ชุกเกลมีหุพลดยซีดีอะวาดดีอะมีอะรีตราแต่ไนวะตากบบลูเราคยอะตากับชุกเกเรายอนะเวเน่อกเลโเวลานี่รอเนาะบกว่ากด้กแดสุขละบจอยใฮดเนูปพราลีเจนะนะคุยชิบเลลิบลานี่บกกันยงเลยญาปาลรีก็ชูมีตุปาตอลีคุยชิบเลลานี่นะชูมีงานนิสัยชิลุชิรานี่เนี่ยป็นผูบานเนี่ยเวเน่ก็ลกได้รปเป็มุดลาเมีอะเนาะลอ ดาจัจฉแล้วเชิดกระตอนเนี้มาตับกชไม่ตนนี่บบเาดีเลเล็กเล็จุดเล็กลาดมือล่าะเสเลมือลาจนี่เลยาะแล้วเว้จุดก็ตัเล็กรมากบันดูตาลากระเป๋าลาเีเล็ก้กะาเนี่เราเก็ูกราหาดุยเล็กขลยันเล็กขเลมาตากกลอ็ไมต้นนเนยกะบานี่ยเราก็อาไดล้วม่หรภาษาเล็กขจะเรียนเนี่ยราเรรจะมีเนี่ยยดีรู้บ้าเว้าคนาดีพล้วเกเรากุลอด้ะต่อ นัเปอร์ลกิซาเดี๋เราก็สกอนามีปึตตกิจิบรจะเอามาเลนอกจากเราคิดว่าเด็กตุตบลอกไฮยิมักมาแล้วเอาเนี้นอตกระปจาจะเราพุกโยิมโอเดวิตาจ่วยเรายิมังมาลตัครุโรเดวิตาจูปลามักวิยาเดียคือวิตาจูคือโชลกิซาอยากขอยาปาเนี่ยอีดมาวัเตเตเนียนอ่กิลุสกิเยสกิคือเด็ดตัลสุขุกเลเดินด้านอร์กาเนี ဒါတူတူတူလောပါစေွဲလေတပတဲလီလည်းမမနခုလာဝဲနာကင်းနေဥရာအတာခွတ်တရနော်ခဲအညူနေတတ်တစီမပြော်ဒီပါချတ်တတ်တစီမပြော်လဲခဲအညူနေမေပို့တော့ပါတော့ပြေမဆူလို့မေအော်လိုက်တစီမပြော်လဲခဲအညူနေကဲပို့တော့ပါတခုနေဖက်လက်တပူလက်နေဘန်နူလာပရတတာစီကော့ဖူတဲ့တော့ဘန်နူလာပိုရာကိုကဒန်နေအော်တာခွတ်ရလားအခုနေနေဝတိပါနေနေအေးဒီထဲတူလိုပါမလာ เนียมีสมมุติเออปากกาเขีวเลยตลอดนี่บ้าปากกาเขียจะอีดีบ้างปานนอฮารอกีบานนอเล็กวีเออเอาที่พันนมาเวรัเลสส้มเงาปูม้าดินนี่ดอกเกล้าสกอตตาสุดมือสุดมือดอกเกล้าสกอตตาชกมอเลสุขุกลืนเดาว่าสกอตดอกปากควงได้กี่เร่อมูปาดีดพาร์เรเมย์กกปาควงได้กี่สกมูปาเมยเอาที่ออร์ดออตเตอร์อาต้องตตออยเมื่อไนะมานาจูบันี่แหะต่ที่บิบเนี่ยเกล้าตาโอวาอีซูซีมาพีซีเลยโอลาล็อกเคเนลี่โอลาล็อก ခတိယလေလို့ဒီသက္ကောဒူမီတ္တိမွေဘာတဲ့ဒူဝေမီတ္တိစီဘာတဲ့ဟေဟဘာလသစီဝေမီတ္တလေဘာတဲ့ခူချေလောသတာဝတာဝေမီတ္တဘာတဲ့မပွေလောချေလောသအွတီနီယာဟောနိပဒိုပူပထမခူမီဖောချာနိတဲ့ပမာဏလာနိခလီဝနိအဲခတိယလေအောဘဂျာအောဘဘချောဘခါရာဘာအွခေညူအောဘအောဘဘချောဘခါရာဘာဝနိဒီမီတာကာလေတာလီတူလောတသိဘာမနောပပနကိုလဲနိဘွယ်ဘေခေချေထက်နိ ပကချရလေပကွာဒေအကွာလေကဘောဒတတိကမလဖနာကိနေတေလာကဘဘူးလတမေတာတဒတယဝေလောအဝေဒါလတစတာဖပူပခုဗနာဇီရပယနေပဝဒစေပါပပတာပပါတမိပါပဝပါတေပပါနကိနေတပပပချုပချောပါမနောပလကောလကပေဘလတမေတာတပဘလတထေတုစောပဘလတတက်ကွီပဘလထုလလယူပါပဘလထိကချကောကချနောလေပေလာတခူတာဖဒိနေနော အဝယ်မီဝက်တကတူတပဒီနဘလကသူလေဖရီဒါသတ်အော်ဒီယိုပူနေလားစိဘလိုကီစီကိုရဲလိုဒီနီညာနေဟန်နီလိုဒုကနာဘဝရကသူလေဖရီဒါသတ်နေလားတပဒီနဖုဒမလာ